จริงๆเหรอ แต่เราเห็นอีกเพศหนึ่งที่สวยมากเลยตรงนี้ สวยมากนะข้างหลังไหมคะ อยู่ละอะไรนะจ๊ะ สวยไปหมดเลย น่ารักอ่ะ อ้าวทักทายเป็นทางการนะคะ Zani นะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเอาเพลง รักไหมรักมากใช่ไหมอยากจะลงไปอ่ะ มีคนลงไปยัง ยังเหรอไฟดูดป่าวะ เดี๋ยวนะ อะไรนะอะไรนะ โอ้อ๋อเขาให้อุ้มหนูเหรอพี่ วันนี้ได้เอาซิงเกิลเพลงช้ามาฝากเลยนะ โอเค วันนี้เหรอ เฮ้ยทางนี้ไม่ให้ไปนะวันนี้เอาซิงเกิลเพลงช้ามาฝากนะสวัสดีทุกคนด้วยนะ มีเพลงชื่อว่าเพลงใหม่มีใครรู้บ้างชื่อว่าอะไร เพลงใหม่มีใครรู้บ้างชื่อว่าอะไร สวยทุกเช้านะ เพราะฉะนั้นนะต้องช่วยกันร้องนะมีใครร้องได้บ้างนะ ฝั่งนู้นน่าจะมีคนร้องได้นะอ่ะงั้นลองฟังเพลงนี้ใครอกหักขอเสียงหน่อยเด้อ